สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้ลูกค้าส่งพัสดุมาอีกแล้วนะครับ เป็นลูกค้าท่านเดิมนะครับรอบที่แล้วลูกค้าค่อนข้างพอใจนะครับ จึงส่งซ้ำมาอีกทีหนึ่งนะครับ มาดูกันว่ารอบนี้ลูกค้าส่งอะไรมานะครับ เป็นที่ระลึกต่างๆนะครับ เป็นชุดที่ระลึกและชุดเหรียญต่างๆนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญที่ระลึกต่างๆนะครับ ลูกค้าส่งมาเป็นเล่มๆแบบนี้เลยนะครับ โทรไปหาลูกค้าตกลงราคาและทำการโอนเงินให้เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่าได้เงินง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากขายกับผมนะครับ ไม่สะดวกมานะครับ ส่งพัสดุแบบนี้มาได้นะครับ รับรองว่าผมให้ราคามาตรฐานราคาดีแน่นอนนะครับ
Okay.
ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขายกับผม แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ